สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming สำหรับในขั้นตอนนี้ครับ เราก็ยังคงทำความรู้จักกับประเภทของข้อมูลนะครับในภาษา Java หรือว่า Data Type ของตัว Java นะครับ เรามีการเรียนรู้นะครับประเภทของข้อมูลนะครับ ในส่วนทั้งของจำนวนเต็มหรือว่า integer สำหรับการเก็บตัวเลขจำนวนเต็ม และเรื่องของการเก็บข้อมูลที่เป็นทศนิยมนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ ประเภทของ Data Type ที่เป็นแบบอักขระหรือว่า character นะครับสำหรับการเก็บข้อมูลอักขระเพียงหนึ่งตัว ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักในเรื่องของการเก็บข้อมูลแบบ Boolean นะครับ และการเก็บข้อมูลที่เป็นลักษณะของข้อความหรือ string character ของตัว Java นะครับซึ่งเป็น Data Type นะครับ การที่เราจะกำหนดตัวแปรให้เป็นแบบ character เราก็จะใช้คำสั่ง char นะครับหรือว่า char ซึ่งก็จะมีขนาดของตัวแปรเป็น 16 บิตนะครับ แล้วก็มีช่วงของข้อมูลให้ใช้งานดังนี้นะครับ แต่รูปแบบที่เราจะใช้กับ character ก็จะเป็นอักขระเพียงหนึ่งตัวนะครับ อาจจะ ประยุกต์ในการรับค่าบนคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่ม A นะครับ B C หรือว่า 1 2 3 4 เป็นต้นนะครับ character ก็จะทำหน้าที่รับข้อมูล อักขระได้เพียง 1 ตัวเท่านั้นนะครับ เราไปดูตัวอย่างการกำหนดค่าให้กับตัวแปรในลักษณะของ character นะครับ คำสั่งในบรรทัดนี้ก็คือ char นะครับ key 1 เท่ากับ w นะครับ char ก็จะเป็นชนิดของตัวแปรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวแปรแบบ character นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง char ในการที่กำหนดตัวแปรที่เป็น character key 1ครับก็คือชื่อของตัวแปรนะครับ ในที่นี้ก็จะตั้งชื่อของตัวแปรว่า key 1มีค่าเท่ากับนะครับ เครื่องหมาย single quote w นะครับ ก็คือการกำหนดค่าให้กับตัวแปร key 1นะครับ มีค่าเป็น w นั่นเอง และปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ นี่คือพื้นฐานของการกำหนดค่าให้กับตัวแปรในลักษณะของ character นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมบน NetBeans นะครับ ในลักษณะของการทำงานกับ character ครับ ขอบคุณครับ